ราศีกรกฎเดือนกรกฎาคม ก่อนเข้าสู่เนื้อหาการดูดวงฟรี ราศีกรกฎเดือนกรกฎาคมนี้ ขอแจ้งข่าวดีสำหรับท่านที่สนใจเรียนโหราศาสตร์ชั้นสูง ฉบับโหราจารย์ยุคโบราณ ซึ่งอาจารย์เปิดสอนออนไลน์อยู่เดือนละ 1,000 บาท สอนจนดูดวงได้ ปล่อยวิชาให้ไม่มีกั๊ก เรียนจบนำไปประกอบอาชีพได้ เรียนจบไป1ปีจะมีดวงตัวอย่าง100ดวงชะตา มาวิจารณ์กันแบบละเอียดยิบ เพื่อให้ผู้เรียนไปแกะตามเป็นต้นแบบในการเอาไปใช้ดูดวงคนได้จริงๆ จบปีแรกหากไม่เข้าใจ จะให้เรียนฟรีปีถัดๆไปจนกว่าจะแตกฉาน สอนตั้งแต่เรื่องการเอาดาวเข้าฤกษ์ เข้านวาง เข้าตรียาง เข้าทักษา เข้าเรือนตนุเศษ รวบมาตั้งแต่วงนอกเข้าสู่วงใน เป็นการคัดคุณภาพดาวว่าดีจริงหรือเสียจริงแล้วตีความหมายรวมเพื่อพยากรณ์ในเรือนราศีจักร ซึ่งยังไม่มีครูบาอาจารย์ใดสอนให้แบบละเอียดขนาดนี้ หรือท่านใดอยากทดสอบความแม่นยำ ก็สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อดูดวงแบบละเอียดได้ ค่าบูชาครูปกติ 1,000 บาท แต่ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนี้ ลดราคาค่าบริการลงมาเหลือ 500 บาทเท่านั้น เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ หากท่านสนใจที่จะเรียนก็สามารถทดสอบความลึกซึ้งในหลักวิชาจากครูผู้สอนได้ ก่อนจะตัดสินใจเรียนจริง การเรียนกับอาจารย์นั้นง่ายดาย เพราะทำเป็นคลิปสอนรันไว้ตั้งแต่ 001 ไปเรื่อยๆ ผู้เข้าเรียนก็แค่แอดเฟซบุ๊กเข้ามาในกลุ่มลับ ว่างตอนไหนก็เข้าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะว่าไม่ใช่การไลฟ์สด แต่ทำเป็นคลิปสอนอย่างดี เรียงลำดับไว้ตามตัวเลขสงสัยอะไรตรงไหนก็ถามได้ไม่อั้นใต้คลิปนั้นๆ จึงสะดวกกับผู้เรียนทุกคนที่มีเวลาว่างไม่ตรงกันนั่นเองค่ะ นี่เป็นการพยากรณ์การโคจรของดาวที่อยู่บนท้องฟ้าของเดือนกรกฎาคมเท่านั้น ซึ่งอาจจะถูกต้องตรงจริง 100% หรือไม่ถึง 20% นั้น ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงของคุณ ต้องเอาเวลาตกฟาก วันที่ เดือน พ.ศ.และจังหวัดที่เกิดมาให้เราดู เช่น 06.01 น. 1 มกราคม 2527 กรุงเทพมหานคร ส่งรายละเอียดมาแบบนี้ จึงจะรู้ได้ว่าการพยากรณ์ของราศีกรกฎเดือนกรกฎาคมนี้ ถูกต้องตรงจริง 100% กับดวงชะตาคุณไหมนั่นเอง ชาวราศีกรกฎทุกคนให้เข้าใจตรงกันตรงนี้เลยว่า เราใช้เวลาตกฟากในการพยากรณ์ ซึ่งที่เรียกว่าราศีกรกฎนั้น หมายถึงเวลาตกฟากของคุณตรงกับราศีกรกฎ เรามิได้เอาช่วงเดือนเกิดของคุณเป็นตัวกำหนดราศี แต่เราใช้เวลาตอนออกจากท้องแม่มาพยากรณ์แทน ซึ่งเป็นวิธีการที่ละเอียด แม่นยำ นำไปใช้วางแผนชีวิตรายเดือนได้เป็นอย่างดีค่ะ ดูดวงการเงิน ดาวการเงินของชาวราศีกรกฎเดือนนี้นั้น คือดาวอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคในราศีเมถุน ช่วงวันที่ 1-6 ดาวอาทิตย์เสวยเทวีฤกษ์กุมดาวพุธเป็นคู่วิชาการ ใครที่ทำงานออนไลน์ ขายของออนไลน์ สอนออนไลน์ หรืองานด้านคดีความ การเดินทางต่างๆ จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากเพศตรงข้ามดี มีดาวพฤหัสจตุโกณมาถึงด้วย เป็นคู่มิตรใหญ่กับดาวอาทิตย์ จึงเป็นช่วงที่มีผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมทางการเงินดีมาก มีทั้งให้ด้วยความเสน่หา หรือให้แบบลับๆก็เป็นไปได้เช่นกัน ช่วงวันที่ 6 ถึง 13 ดาวอาทิตย์เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ติดพิษเขี้ยว ช่วงนี้ไม่ควรซื้อสินค้าใดๆที่ราคาแพง เพราะมีโอกาสจะได้สินค้ามีปัญหา ได้มาแล้วก็ต้องแก้ ต้องเคลม เป็นช่วงที่การเงินมีปัญหาเล็กน้อย ช่วงวันที่ 13 ถึง 17 เป็นช่วงที่ทำอะไรแล้ว การเงินคล่องตัวดี เพราะดาวอาทิตย์เสวยวรโคตมานวาง เลยไปจนถึงวันที่ 21 ดาวอาทิตย์จะเสวยราชาฤกษ์ในราศีกรกฎ แต่ดาวเสาร์นั้นโคจรพักองศา เสวยฤกษ์เสีย ถูกพิษ เล็งดาวอาทิตย์และดาวพุธอยู่ การเงินเข้ามาดี แต่ก็ต้องมีเหตุให้ได้ใช้จ่ายออกไปบ้าง เช่น ให้เพื่อนฝูง ญาติมิตร ให้แฟน หรือใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ หรือมีคนเข้ามาหยิบยืมเงิน มีคนชวนลงทุนทำโน่นนี่บ้าง ก็เป็นไปได้เช่นกัน ดูดวงสุขภาพ ดาวสุขภาพของชาวราศีกรกฎเดือนนี้นั้น คือดาวราหู หลังวันที่ 1 ถึง 14 ดาวมฤตยูจะโคจรพักองศากลับมาในราศีเมษ ฉะนั้นให้ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย มีอุบัติเหตุจากไฟ ไฟฟ้า ยวดยานพาหนะ เพราะดาวอังคารกับราหูกุมกันเป็นคู่ธาตุลมในราศีธาตุไฟ ประกอบกับดาวเกตโคจรเข้าภพมรณะ ระวังลูกหลาน ลูกน้อง ทีมงาน ทำทรัพย์สินเสียหาย เจ็บไข้ได้ป่วย หรือมีอุบัติเหตุก็เป็นไปได้เช่นกัน ช่วงวันที่ 1 ถึง 9 ดาวอังคารเสวยทริโทฤกษ์ติดพิษนาค ให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับน้ำหรือของเหลว เช่น ขับรถเจอถนนลื่น ประกอบกับดาวเสาร์นั้นโคจรพักองศา ถูกพิษ เล็งลัคนา ระวังแฟนเจ็บไข้ได้ป่วย หรือแฟนเป็นต้นเหตุทำให้เราเจ็บป่วยได้เช่นกัน ดูดวงการงาน ดาวการงานของชาวราศีกรกฎเดือนนี้นั้น คือดาวอังคาร ช่วงวันที่ 1 ถึง 13 ดาวอังคารโคจรเสวยทลิโทฤกษ์ติดพิษนาค ทำให้ช่วงนี้การงานมีปัญหาติดขัดข้องคาบ้าง ประกอบกับมีดาวมฤตยูโคจรมาสมทบ อาจเจ็บไข้ได้ป่วยเนื่องจากการงาน หรือมีปัญหาในระบบงาน ถูกเอาเปรียบทางการงานก็เป็นไปได้เช่นกัน ช่วงวันที่ 14 ถึง 17 เป็นช่วงที่มีดีเรื่องการงาน มีความคล่องตัว ปัญหาน้อยลง และการงานนั้นสร้างเงินได้คล่องตัวขึ้น ก็เป็นไปได้เช่นกัน ช่วงวันที่ 17 เป็นต้นไป ดาวอังคารกับราหูเสวยฤกษ์ดี การงานจึงมั่นคงขึ้น ทำอะไรคล่องตัวขึ้น มีผู้ใหญ่สนับสนุนทางการงานดี มีความเจริญก้าวหน้า เพราะมีดาวพฤหัสเสวยราชาฤกษ์หนุนหลังดาวอังคาร ตรีโกณร่วมธาตุน้ำไปหาลัคนา จึงมีความสบายใจเรื่องการงานได้มากขึ้นนั่นเอง ดูดวงความรัก ดาวความรักของชาวราศีกรกฎเดือนนี้นั้น คือดาวเสาร์กำลังโคจรพักองศา เสวยเทสาตรีฤกษ์ติดพิษเขี้ยว กำลังเล็งลัคนาอยู่ คนโสดอยู่ก็ให้ระวังการคบหาสมาคมกับคนแบบผิวเผิน ยังไม่รู้ใจมาก แต่หลงรูป หลงเสน่ห์เขา ตกลงปรงใจไป แล้วเขาทิ้งให้เสียใจภายหลังได้ เพราะอิทธิพลของดาวศุกร์และดาวราหูที่ยกถึงกัน ทำให้มีความต้องการสูง ประกอบกับดาวพฤหัสนั้นจะตุดกวนถึงอาทิตย์การเงิน มีคนที่อายุมากกว่าเข้ามาเปย์เข้ามา take care ดูแลเอาใจ พอได้แล้วเขาก็จากไป ก็เป็นไปได้เช่นกัน คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ระวังตัวท่านเอง ไปหลงเสน่ห์คนหน้าตาดีเข้า คบหาสมาคมกันแบบลับๆ หรือผ่านโลกออนไลน์ แฟนจับได้แล้วจะเป็นเรื่องราว หรือถูกคนหน้าตาดีเข้ามาหลอก เสียเงินเสียทองไปก็เป็นไปได้เช่นกัน คนมีคู่แล้วก็ระวังแฟนท่านไว้ด้วยเช่นกัน หากประพฤติตัวนอกลู่นอกทาง ก็จะเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทะ ถึงขั้นเลิกรากันได้นั่นเอง ดูดวงโชคลาภ ดาวลาภผลเงินทองของชาวราศีกรกฎเดือนนี้นั้น คือดาวศุกร์โคจรเข้าภพวินาศทำให้ท่านมีโชคลาภจากต่างจังหวัด ต่างประเทศ หรือโลกออนไลน์ ยิ่งตอนเกิดถ้าท่านมีดาวลอยอยู่ในภพอริด้วยแล้วก็ กลางเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงกลางเดือนสิงหาคม ท่านจะมีโชคลาภจากศัตรู หรือได้ลาภจากการแก้ไขปัญหาอุปสรรค เก็บดอกเบี้ย เร่งรัดหนี้สินได้เงินคืนก็เป็นไปได้เช่นกัน เลขเด็ด เลขมงคล งวดประจำเดือนนี้นั้น ขอนำเสนอ ดาวอาทิตย์พุธ อาทิตย์ศุกร์ อังคารราหู และดาวพฤหัสที่พอจะนำมาทำเป็นเลขนำโชคได้เช่นกันค่ะ